วิชาคอมพิวเตอร์ เรื่อง การใช้งานเมาส์ การใช้งานเมาส์ เมาส์เป็นอุปกรณ์นำเข้าข้อมูล เช่นเดียวกับคีย์บอร์ด ทำหน้าที่เลื่อนเคอร์เซอร์หรือสัญลักษณ์ตัวชี้เมาส์บนจอภาพ การเลือกคำสั่งโดยใช้เมาส์จะให้ความสะดวกกว่าการใช้แป้นพิมพ์ ซึ่งมีวิธีการใช้เมาส์มีลักษณะดังนี้ ลักษณะที่หนึ่ง คลิก คลิกคือการกดเมาส์ปุ่มซ้ายหนึ่งครั้ง จะเกิดเสียงดังคลิก มีจุดหมายเพื่อเลือกคำสั่ง หรือเลือกส่วนต่างของโปรแกรม ลักษณะที่สอง ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกคือการกดเมาส์ปุ่มซ้ายติดกันสองครั้ง อย่างรวดเร็ว เพื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมา ลักษณะที่สาม ลากแล้วปล่อย ลากแล้วปล่อย คือการกดปุ่มซ้ายค้างไว้ แล้วลากไปยังตำแหน่งที่ต้องการมาถึงลักษณะสุดท้ายแล้วนะคะ ลักษณะที่สี่ คลิกเมาส์ปุ่มขวานะคะ คลิกเมาส์ปุ่มขวาคือการคลิกเมาส์ที่ปุ่มขวาหนึ่งครั้ง เพื่อใช้เปิดเมนูย่อยขึ้นมา ในการเปิดโปรแกรม Windows เด็กๆเรามาดูการจับเมาส์กันนะคะ
การจับเมาส์ ให้เราชูนิ้วชี้กับนิ้วกลางขึ้นมา แล้ววางนิ้วชี้ที่ปุ่มซ้าย และวางนิ้วกลางไว้ที่ปุ่มขวาของเมาส์ ส่วนนิ้วอื่นๆ ประคองเมาส์ไว้ในอุ้งมือ การเลื่อนเมาส์ คือการจับเมาส์เลื่อนไปในทิศทางต่างๆ สังเกตลูกศรสีขาวบนจอภาพจะเลื่อนตาม การคลิกเมาส์ คือการใช้นิ้วชี้ กดปุ่มด้านซ้ายของเมาส์หนึ่งครั้ง การดับเบิลคลิกเมาส์ คือการใช้นิ้วชี้ กดปุ่มด้านซ้ายของเมาส์สองครั้งติดติดกัน เพื่อใช้เปิดโปรแกรม การลากเมาส์ คือการใช้นิ้วชี้ กดปุ่มด้านซ้ายของเมาส์ค้างไว้ เพื่อลากวัตถุไปตำแหน่งใหม่ แล้วปล่อยเมาส์
สำหรับสัปดาห์นี้จบแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะคะเด็กๆ